สวัสดีครับผม สวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม FC แฟนช่องก็ เข้ามาชมกันเยอะนะ สมาชิกใหม่ 500 เดือนที่แล้วนะฮะ หลั่งไหลกันเข้ามาชมดูคลิปง่ายๆนะฮะไม่บวกไม่ลบไม่คูณไม่หารทำยังไงเดินหน้าอย่างเดียว เดินไป4ตัวเดินไป8ตัว เจอเลขมา1ตัว FC บางคนก็บอกว่า โอ้ ไม่ค่อยเข้าใจเลย บางคนก็บอกว่าไม่เห็นเข้าสักที อ้าว ก็ให้มันผิดบ้างมันจะได้เป็นครูเรานะ สำหรับผมนี่ ทำเองนะทำเองดูเองคิดเอง พัฒนาเองนะ ท่าน ไปฝากความหวังไว้กับคนอื่นนี่ มันไม่ใช่แนวทางนะผมจะบอกให้นะ มันเป็นแนวทางของใครของเราที่จะต้องทำนะ สิ่งที่มันผิดพลาดมันก็เป็นครูให้เรา มันก็ดีไปอย่างนะ สิ่งที่มันถูกต้องก็อย่าไปเหลิงนะ มันถูกว่าสูตรมันเจ๋งเราเข้าไป เอามันมาเท่านั้นเองนะมันไม่ใช่เรานะ แต่ตัว เราแท้ๆเนี่ยมันจะเต็มมันจะว่างเปล่าก็ได้นะมันจะอิ่มมันจะหิวเป็นอยู่ในนั้นของมันนะ แต่สิ่งที่มันสัมผัสก็มันเป็นแค่รูปเวทนาสัญญาวิญญาณสังขาร ไปแค่นั้นเองนะเป็นภาวะการปรุงแต่งของสังขารนะ ถ้าเราด้อยกว่ามันเรารู้ไม่ทันมันเราก็แพ้ทางไม่เห็นประตูชัยนะ แต่ถ้าเราอยู่เหนือกว่ามันเก่งกว่ามันเราก็ เห็นครอบคลุมทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะ ไม่ว่ามืดหรือแจ้งเห็นหมด ชั่วหรือดีเห็นหมด ถูกหรือผิดเห็นหมดทำนองนี้นะฮะ อ้าวภาษาพระเรียกว่าเอตังสติงนะครับผม ใครที่เป็นนักธรรมะก็จะรู้ถ้าปู่เยี่ยมพูดมาเอตังสติงนะโยมนะเอตังสติงนะโยมนะ เอตังสติงนะโยมนะได้เรื่องนะครับผมอ้าวชมพูดมากเดี๋ยวปากมีสีตาเยี่ยมเดี๋ยวจะว่าเอานะ ไม่ว่ากันนะ ก็พูดยาวๆบ้างนะ สั้นบ้างไปตามภาวะอ้าว คำเตือนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ช่องปู่เยี่ยมพารวยคำนวณหวยให้ชมนะ 0801431692 จ้อแจ๊ะมาคุยกันได้นะผม ช่วงนี้ยังถามข่าวกันอยู่ใครโชคดีบ้าง 253603 เลขล่าง 79 20,000 รางวัล20 ล้านบาทอยู่ในมือใครบ้างนะ เรามาชม ใครชมคลิปแม่ทองอินไม่ทันก็นี่จะงวดที่แรกนะฮะ ฝันว่าคนตาย4 คนอยู่ใต้ถุนเขานอนเรียงกันไว้นะไปเจอเอา นึกว่า40กับ44นี่แหละออก43นะ ไปตามงวดที่แล้วฝันอีกนะนี่มีนาคม67ฝันต่อ ปู่บอกว่าเอา ปู่เอาของมาให้ปู่เตรียมมาให้แล้วนู่นอยู่โพนนู่น ไปดูเอาเองก็แล้วกันพรุ่งนี้เช้าแกเดินไปดูนะ เห็นตุ๊กตาตัวหนึ่งนะมันมีเบอร์หนังสือเขียนไว้599กับ79นะ ผมไปถ่ายทำวันหวยออกคลิปตอนเช้าคนดู182คน เลขออก79ว้าวล่างนะฝันแม่นนะงวดนี้ ปู่เยี่ยมก็ตามมาแล้วนะ ไปวันที่4นี่แหละ เอาของไปถวายปู่นะมีขนมนมเนยไปนั่นแหละ ปู่ก็ ฝันแล้วนะฝันเมื่อคืนนี่แม่ทองอินว่านะฝันว่าปู่จับกระปอมมาให้หนึ่งตัวว่างั้น กระปอมมันเป็น8ละมั้งหรือกะเอากะด้วยก็98ว่า อยากได้เด็กน้อย2 คนปู่ว่านะ มันเป็นการใบ้ให้แล้วนะ ก็เขียนเอาซะหมดเลย80 81 82นะไม่เว้น980 981 980เอาใครหยิบจับลอตเตอรี่ได้ก็หยิบลองดูนะ เพื่อถูก รางวัลที่1นะ5 นาทีไปแล้ว สูตรใหม่ FC แบ่งปันมาให้นะ FC บอกว่าเฮ้ย สูตรนี้ดีนะปู่เยี่ยมแต่หนูทำไม่เคยได้สักทีว่างั้น มันเป็นยังไงมันเป็นยาวๆอย่างนี้แหละนะแกว่า นี่นะนี่นะ นี่หลักหน่วย3ก็ได้ออก603ก็3 4 5 6 7 8 9 0นี่เขียนมาอย่างนี้เว้นช่องไว้อย่างนี้นะ มันเข้า395นี่เห็นไหมเขาว่า บางทีก็หลุดบางทีก็ได้ปู่เยี่ยมลองทำดูนะ ลองทำดูก็เอามันจริงของเขานะนี่มันเข้า9395นะถ้าหลัก9นะนี่เลขวิ่งนะเอาเลขวิ่งของปู่เยี่ยมไปจับนะเลขวิ่งมัน890 890เขียนไว้เลย890นะ mark ไว้ด้วยนะ mark ไว้ก่อนนะ แล้วก็จับทะแยงเลยนะ0ก็มี04ตัวเดียวนี่เห็นไหม9ก็มี993กับ95 8ก็มี884กับ86นะเห็นไหม ได้เลข5หางเข้านะ95 5ตัวมาเขียน3ตัวบนก็เข้านะนี่สแลชมาอย่างนี้มาอย่างนี้เนี่ยเข้าเลย395นะเอางวดนี้งวดนี้งวดนี้395แล้วมาออก03นี่ จังหวะนี้เรามาดูนะ5 6 7 8 9 0 1 2เขียนอย่างนี้นะ เขียนเสร็จก็ จับใส่กันนะเลขวิ่ง2 1 0ตั้งไว้แล้ว มาร์กไว้แล้วนะเลขวิ่ง2ก็2 6กับ2เลขแทนกันนะ2 6แทน6ก็1กับ2 1นะนี่1 5 1 7 1เลขแทนกันก็1 2 1 0ต่อไป0 6 0 8นี่0 6เลขแทนกันก็0 1 0 8แทนกันก็0 3มันลงตัวพอดีนะ เลข3ตัวที่ได้608ถ้าเปลี่ยนเลขแทนกันตรง8นี่เป็น3นะลง603อีก อ้าว มันเข้าท่านี่นะทำดูแล้วเข้าท่านะ อ้าวใครตามไม่ทันก็มาดูนะ จะเขียนให้ชม เขียนไป4ตัวนะใช้หลักหน่วยทำ3 4 5 6 7 8 9 0เลขวิ่งตัวไหนครับผม เลขวิ่งนี่890นี่เลขวิ่งตัวนี้นะ จะมาร์กเลขวิ่งให้ไว้ให้นะ098จับ เดี๋ยวจะจับให้ชมนะ ใช้เลขแทนกันด้วยนะ0มี04ตัวเดียว มา04นี่ ใช้เลขแทนกัน4ก็09ต่อไป9มา93จับ9นะ มา93 95ใช้เลขแทนกันนะ93ก็เป็น98กับ90 95ก็เป็น90 8 8 4จับ8ได้84กับ86 84ก็เป็น เลขแทนกันก็เป็น89นะ86เลขแทนกันก็เป็น83 84 89 86 83 93 95อาจจะมาไหมงวดนี้86เลขแทนกันแทน6นะ84ก็เป็น89 86ก็เป็น81ครับผมตรงนี้1นะ1 3 ตัวนะ486จับตรงนี้เลยนี่86นี่ กลายเป็น481นานถ้าเลขมันวิ่ง8นะ684เป็น689นะ มาได้นะครับผม จะจับให้แค่นี้นะ84 89นี่หลัก8นะ ใครชอบหลัก9ก็มีแค่นี้นะ93 95 98 90ใครชอบหลัก8ก็นี่แหละ86 81นะ86 84 89 81มี4หางเท่านั้นเองนะ รอผลนะครับผม รอผลรอผล ตรงนี้เราจะเหน็บเลข แทนกันใส่อีกตัวข้างๆนี่ไปก็ได้นะแต่ผมไม่เหน็บนะ ผมไล่ เป็นชุดไปเลย ถ้าจะเหน็บก็เป็น8เป็น9เป็น0เป็น1เป็น2เป็น3เป็น4เป็น5แต่ว่าเลขวิ่งมันมีแค่0 9 8นะฮะนี่ จะต้องมา1ตัวนะ ถ้าไม่เอาเกียรด้วยถ้าเกียรมาก็เกียร5ตัวเดียว อ้าวชอบ ตัวนี้แหละ481 486นี่แหละ นะครับประมาณนี้นะฮะอ้าว อำลาพาจากเท่านี้นะ สูตรใหม่ FC ส่งมาอ้าว FC ที่ส่งมาก็ให้ โชคดีนะครับผม ทำให้ชมแล้วก็ประมาณเท่านี้แหละไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อำลาพาจาก